คุณลุงทำงานหยุดเดือนละครั้งว่าซั่นป๊าดสุดยอดเนาะค่ะ ค่ะ อยากกินส้มโอครับคุณยายลีมาเลยค่ะ คุณลุงจ๋าเนี่ยค่ะ โชคดีเนาะค่ะ มีบ้านติดกับเพิ่นเป็นคนอ่าพ่อบ้านเพิ่นสมุทรสงคราม แม่บ้านเพิ่นสมุทรสาครเนาะค่ะ เพิ่นจะมีสวนส้มโอทั้งสองจังหวัดที่ติดกันค่ะ จังหวัดเพิ่นติดกันยายเคยไปเที่ยวบ้านเพิ่นอยู่ค่ะ มีสวนส้มโอ มีสวนมะพร้าวค่ะ ขอบคุณค่ะ นาลีตามสบายเด้อนาลีไปเก็บเวลาเลยค่ะ ฝากพี่ๆเพิ่นไปเติมเวลาให้คุณนาลีแหน่เด้อค่ะกำลังวิ่งหนีงูอยู่ตอนนี้เนาะค่ะสิเข้าสองรอบแล้วว่าซั่นค่ะก็อยากมาเป็นอ่า YouTube นำรุ่นพี่เนาะค่ะ ค่ะซอยกันเนาะค่ะ ดึงกันดันกันเนาะค่ะ ฝากคุณลุงวุฒิแหน่เด้อค่ะมื้อนั้นฝากลุงวุฒิไปดันคุณออมสินเนาะวันนี้ฝากลุงวุฒิไปดันคุณนาลีแหน่เด้อจ้ะคุณลุงจ๋าคุณลุงเพิ่นก็ซอยดันซอยดึงยายลีขึ้นมาเนาะค่ะแต่กี้แต่กี้ม่วนม่วนเนาะค่ะ คุณลุงทั้งอาจารย์ทั้งไผๆเนาะค่ะมาซอยค่ะมื้อๆนั่งๆหัวเราะเอาเวลายายก็ได้ <laughs> ขอบคุณค่ะ เอ่อ คุณลุงก็ว่า เขาจะยอมให้ดันติเพิ่นว่า ฟังได้นาลียอมอยู่บ่ยอมให้คุณลุงไปซอยดันบ่จ๊ะลองบอกมาเบิ่งคันยอมคุณลุงเพิ่นก็สิไปซอยดันเนาะค่ะบ่เป็นหยังดันเวลาค่ะบ่เป็นหยังดอกคุณลุงค่ะ <laughs> คุณลุงเพิ่นนั่นสายฮาเนาะค่ะอ่าเพิ่นจะหาแนวม่วนๆมาหยอกมาเย้าบ่ให้นั่งหลับเนาะ <laughs> แต่กี้ยายลีนั่งหลับ <laughs> แต่กี้ยายลีไลฟ์สี่ชั่วโมงค่ะคันลุงวุฒิมานี่ยายลีสามารถนั่งได้สามชั่วโมงค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงก็จอดไว้ไปเผลอหลับเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปดันมั่วอะชั่วเดียวหงายเงิบ <laughs> ลุงเอ้ยแต่ละตัวลุงมีขอบคุณค่ะลุงมีตามสบายเด้อค่ะ ขอบพระคุณลุงมีขอบพระคุณลุงบูดขอบพระคุณคุณนาลีขอบพระคุณคุณหยาเนาะค่ะ แล้วก็คุณหยาแล้วก็ไผน้ออีกความจำเนาะค่ะ ค่ะ แปดท่านพุ่นเด้ล่ะค่ะยายคือลืมเพิ่นเร็วแท้เนาะค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อคุณอ่าฆราวาสหลังเขาเนาะค่ะเนาะ พลังเงียบนำเนาะค่ะ เพิ่นบ่สะดวกลงมาทัก คุณภาษาอังกฤษสวัสดีครับยายไปซ้ำค่ะ เพิ่นมีช่องบ่น้อค่ะฉันขอไปแอบของเพิ่นแหน่เด้อค่ะ อ้าวอยู่ไสล่ะ คือบ่เห็นช่องเพิ่น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจยาย จะครบสองปีโอ้เพิ่นบ่อัน บ่ได้ทำช่องเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบนี่ก็ครบสองปีแล้วเด้อคุณลุง หาหยังมาเล่นกันม่วนๆบ่ บ่ได้ออกไปไสเลยค่ะ วันที่ยี่สิบตุลานี่ก็ครบสองปีแล้วเด้อค่ะ นั่งเฝ้าอยู่ห้าเดือนลงคลิปอยู่สี่เดือน เก้าเดือนเอาจนง่อมพู้นล่ะ <laughs> จนสำเร็จค่ะ บ่แม่นได้มาง่ายๆเด้อค่ะช่องนี้ ค่ะพยายามระวังพยายามรักษาเนาะค่ะ บ่ให้ผิดบ่ให้พลาด ให้พลาดน้อยที่สุดค่ะ <laughs> ขอบคุณแม่นิวจ้าตามสบายเด้อแม่นิว จักนาทีละน้อเนี่ย สิสมควรแก่เวลาละมั้งค่ะยายก็ตั้งกล้องไว้ไกลๆเดี๋ยวยายสิไปเมืองก่อนเด้อค่ะเด้อบ่ลงก็สิลงค่ะยายก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน ที่แวะมาเป็นกำลังแรงใจยายมื้อนี้เด้อค่ะ ขอให้ ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ เดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ทำงานด้าน YouTube ก็ขอให้ เฮงๆปังๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบ๊ายบายแบบนางงามจักหน่อยเนาะค่ะ เป็นนางงอมก็ได้ค่ะบ๊ายบายค่ะ ยายสิลุกไปพุ่นแล้วเด้อค่ะกล้องอยู่ไกลไกลเนาะค่ะ เต็มหน้าจอแหน่จักหน่อย